สำหรับใครที่ใช้ iMac ปี สองพันสิบสอง นะครับ ตัวอย่างนะครับ ก็สามารถลงได้ในส่วนของตัว macOS Catalina นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน สิบจุดหนึ่งห้า นะครับ เป็นเวอร์ชันแรกนะครับ เป็นเวอร์ชันปกติ ที่ไม่ได้เป็นเวอร์ชันอัปเดตนะครับ ก็สามารถลงผ่านตัว USB Boot นะครับ ก็ทำการติดตั้งตัว macOS สิบจุดห้า บน usb drive นะครับ เป็นการเซฟผ่านตัว Command Line นะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำการติดตั้งผ่าน USB ที่มีขนาดประมาณ สิบหก กิกะไบต์นะครับ เผื่อไว้ก็ดีนะครับ หากเพื่อนๆมีเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับ ก็เสียบ USB แล้วก็รีสตาร์ทเครื่องหรือว่าปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ เมื่อขึ้นหน้าจอโลโก้ Apple นะครับ ก็ทำการกด Option นะครับ หรือว่าใครใช้คีย์บอร์ด Windows ก็ใช้ Alternate นะครับ หรือว่า ALT นะครับบนคีย์บอร์ด ก็จะมีหน้าต่างให้เลือก จากนั้นกดเลือก Install macOS Catalina นะครับ แล้วก็ตามตามขั้นตอนนะครับ เลือกดิสต่างๆนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับในการติดตั้งนะครับ แต่ว่าก็จะเร็วกว่าผ่านตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ครับเมื่อทำการติดตั้งนะครับ ก็สามารถเข้ามาเช็คได้นะครับนะครับ macOS Catalina สิบจุดหนึ่งห้าจุดเจ็ด เราทำการอัปเดตนะครับ มีการอัปเดตสองครั้งหลังจากติดตั้ง สิบจุดหนึ่งห้า นะครับ เป็นการอัปเดต สิบจุดหนึ่งห้าจุดหก นะครับ แล้วก็ สิบจุดหนึ่งห้าจุดเจ็ด นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ดูสเปคเครื่องต่างๆนะครับ ก็มีรู้จักจะมี สิบจุดหนึ่งหก เป็นแปดความปลอดภัยแล้วก็อัปเดต Safari อีกครั้งหนึ่งนะครับ การทำงานฟังก์ชันต่างๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่เป็นเวอร์ชันสุดท้ายที่จะได้อัปเดตสำหรับตัว iMac Latest สองพันสิบสอง นะครับ ซึ่งหลังจากนี้จะเป็นตัว น่าจะเป็น Big Sur นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้รับการอัปเดตนะครับ ซึ่งแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังน่าใช้อยู่นะครับ Catalina